อีฟขอท้าเลยนะคะ ไม่มีไฮยาลูรอนเจ้าไหนที่ใส่มากถึง แปด โมเลกุลได้เท่าอีฟแน่นอนนะคะ คือเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองที่สำคัญเรื่องคุณภาพเนี่ยอีฟไม่ปล่อยผ่านแน่นอน สารสกัดใส่เต็ม คุณภาพอัดเต็ม และมีโรงงานที่ถูกต้องตามหลักอาเซียน จี เอ็ม พี นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอีฟก็จะมาบอกความดีงามของเซรั่มตัวนี้นะคะ เขามีชื่อว่าไฮยาลูรอน Concentrate Serum ตัวนี้มีความพิเศษมีความดีงามยังไง อันดับแรกเลยที่แน่ๆเลยคือหนึ่งละเขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวสูงมาก พอผิวมีความชุ่มชื้นผิวก็จะไม่แห้งกร้านนะคะ ช่วยให้ผิวกักเก็บน้ำในผิวได้ดียิ่งขึ้น เมื่อไหร่ที่ผิวเราอิ่มฟูไม่แห้งกร้านแล้วเนี่ยอาการแพ้ก็จะเกิดยากขึ้นนะคะ และที่สำคัญริ้วรอยต่างๆ ที่ผิวมันเกิดการเหี่ยวย่นการขาดน้ำอะไรต่างๆ นานาค่ะ พอได้รับไฮยาลูรอนเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยดูตื้นขึ้นด้วยนะคะ หลายๆท่านอาจจะอยากทราบว่าเอ๊ะมันมีแต่ไฮยาลูรอนหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ ถ้าอีฟทำอีฟไม่ใส่แค่นั้นแน่นอน อีฟใส่อะโลเวล่า สองร้อยเอ็กซ์ ค่ะ คืออะโลเวล่า สองร้อย เท่าเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบ อาการระคายเคืองได้ดีมาก และยังทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านด้วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ไดโพแทสเซียมกลีเซอริลไรซิเนตนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ ตัวนี้อีฟชอบมากๆ คือเขาจะช่วยในเรื่องของลดอาการแพ้ระคายเคือง ลดอาการอักเสบได้ดีมากนะคะ แล้วตัวต่อมาค่ะ Natural เอช จี นะคะ Natural เอช จี เนี่ยคือสารสกัดจากถั่วหมักนะคะ แล้วก็จากรากหญ้าแดงญี่ปุ่นเนี่ยความพิเศษของตัวนี้ค่ะ ทันทีที่เราทาเซรั่มไฮยาลูรอนลงบนผิวแล้วเนี่ย เราจะพบได้ถึงความนุ่มเรียบเนียนทันทีเลยนะคะ ตึงอิ่มฟูทันทีเลยค่ะ อันนี้คือความพิเศษของตัวนี้นะคะ ตัวต่อมาค่ะไนอาซินาไมด์นะคะ ตัวนี้วิตามิน บี สาม วิตามิน บี สาม เนี่ย อิฟใส่ในเปอร์เซ็นต์ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น กระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนและเซรามายด์พอผิวเรามีคอลลาเจนและเซรามายด์แล้วเนี่ย จะทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดอาการแพ้ยากขึ้น และที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือสารสกัดจากไฮยาลูรอน ซึ่งอีฟจะบอกว่าไฮยาลูรอนที่อีฟใส่อะไม่ได้มีแค่หนึ่งหรือสองหรือสามตัวแค่นั้นนะคะ แต่อีฟใส่ถึงแปดตัวด้วยกันซึ่ง แปด ตัวเนี่ยเป็นโมเลกุลที่มีขนาดต่างกันนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าผิวเราเนี่ยขนาดของรูขุมขนเอยขนาดของผิวชั้นล่างเอยเนี่ยมันจะไม่มีขนาดเท่ากันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าโมเลกุลใหญ่เนี่ยโมเลกุลใหญ่ก็จะทำหน้าที่อยู่ข้างบนผิวตรงนี้เพื่อที่จะกักเก็บความชุ่มชื้นไม่ให้น้ำในผิวเนี่ยระเหยออกไป ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวเราแห้งนะคะ ส่วนโมเลกุลต่อๆมาเนี่ยอีกทั้ง เจ็ด ชนิดเนี่ยมันก็จะกระจัดกระจายอยู่ตามแต่ละชั้นของผิวนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าผิวเรามีการยุบตัวลง นั่นหมายความว่าอาการแห้ง อาการคัน และก็ริ้วรอย ความเหี่ยวย่นต่างๆ จะตามมานะคะ อีฟก็เลยนำไฮยาลูรอนทั้ง แปด ชนิดนะคะ ที่มีขนาดต่างๆกันเนี่ยให้มันลงไปอยู่ทุกชั้นผิวเลย เพื่อที่ให้ผิวมีความบูสต์ตัวขึ้น อิ่มตัวขึ้น หาริ้วรอยต่างๆ ความแห้งกร้านต่างๆ มันก็จะเต่งตึงขึ้นเมื่อเราใช้เซรั่มไฮยาลูรอน Concentrate ของอีฟนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ คือเนื้อเขาจะมีความเข้มข้นมาก อีฟขอท้าเลยนะคะ ไม่มีไฮยาลูรอนเจ้าไหนที่ใส่มากถึง แปด โมเลกุลได้เท่าอีฟแน่นอนนะคะ เพราะนี่แหละค่ะ คือเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะคะ และที่สำคัญเรื่องคุณภาพเนี่ยอีฟไม่ปล่อยผ่านแน่นอน สารสกัดใส่เต็ม คุณภาพอัดเต็ม และมีโรงงานที่ถูกต้องตามหลักอาเซียน จี เอ็ม พี นะคะ ให้ดูอีกรอบถึงความเข้มข้นของเขา นี่ คนเป็นสิวสามารถใช้ได้ ไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่มีพาราเบน ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ อันนี้สำหรับ Sensitive Skin ก็สามารถใช้ได้เนี่ยค่ะ เขาจะมีความฉ่ำอิ่มฟูทันทีที่ทา แล้วก็มีความนุ่มลื่นทันทีที่ทานะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถามว่าอยากซื้อได้ที่ไหน จะบอกว่าเราไม่มีจำหน่ายค่ะ สามารถสอบถามตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ